ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายคูนค่ะ ค่ะ คุณยายคูนนี่เพิ่นฝัน ฝันว่าเพิ่นได้ ไปซอยงานเนาะค่ะ เขาเฮ็ดบุญ เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของคุณยายคูนเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายคูนพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณยายคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายเนาะค่ะ
ค่ะ
คุณยายนี่เพิ่นเสี่ยงเลขเนาะ
อืมเสียงเล็ก
ว่าฝันดี
เสียงเล็ก ฟ้าฝันดีแล้วตอนนี้ค่ะเพราะว่าฝันดีจะสิเป็นจังได
ค่ะ เสี่ยงตัวใดเสี่ยงตัวใด
เสียงโตข่อยว่าเอาสิหา มีหญิงสองค่ะ มีหญิงสองอ่าคนกับเฮือนหลังหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อืม
เท่านั้นเราก็เสียง
ค่ะ เสี่ยงโตฝันเห็น ผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงสองคน
อืม
อยู่เทิงเฮือนเนาะ
อยู่จังเฮือน
ค่ะ แต่ว่าตัวเลขของคุณยายเสี่ยงนี่เป็นเลข สองหาสี่เนาะ
สองหาสี่
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้คุณยายฝันว่าจังไดเสี่ยงเลขตัวนี้แล้ว
จักมันสิเขาใช่บ่ ฝันว่า เฮ็ดสิเฮ็ดบุญให้อิหยังคนของหลายหลายสิสิเฮ็ดบุญนะ ข้อยฝันดี
ค่ะ
อืมค่ะ
อยู่เขาว่า
ค่ะ
เขามันสิมาบอกให้ฟัง
ค่ะ
เพราะว่าข้อยฝันดีแล้วจักมันสิเข้าบ่จังไดเพราะว่าข้อยฝันคัก
ค่ะ ฝันว่าสิได้เฮ็ดบุญ
อืมเพื่อเฮ็ดบุญกำลังกำลังเฮ็ด บ่ทันได้บ่ทันได้ห่อให้หยังดอกดอกมันตื่นก่อน
เมื่อท่านห่อข้าวต้มข้าวเต็มอยู่แต่ว่าคนหันหลายอยู่
แล้วมันยังจะหึง อืม คนหันหลายอยู่มาห่อกระต้มขนม
กำลังเตรียมงานบ่ใช่ไงเนาะ
กำลังเตรียมงานซื่อๆมันสิเข้าบ่เจ้า
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็บ่แน่คุณยาย
อืม
เพราะว่าฝันดีอยู่เนาะฝันว่าสิได้เฮ็ดบุญ
อืมเพราะว่าฝันดีอยู่
คนโฮมล่ะบ่
คนกำลังโฮมเต็มอยู่
คนเต็ม
อืมคนก็หลาย
คน เฮ็ดบุญนี่เฮ็ดบุญหยังค่ะเฮ็ดบุญกฐินหรือว่าเฮ็ดบุญแนวใดค่ะ
บ่ทันบ่ฮู้จักเฮ็ดบุญกฐินจักเฮ็ดบุญ พระเวท จักเฮ็ดบุญกฐินนี่แหละของยามนี่เนาะเขาเฮ็ดบุญกฐินที่ผี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาสิกองกฐินเขาหั่นแหละคือ โตก็สิไปเอาบุญนำเขาหั่นแหละสิไปห่อขนมขนมนำเขาจะได้ไปตื่น
อืม ค่ะฝันว่าคนเฮ็ดบุญกฐินนี่บ่ค่ะยาย
ค่ะ
อืม
หรือว่าคุณยายเฮ็ด
บ่คนเฮ็ดโตเขาสิไปซอยเขาอืมคนอื่น
คนอื่นโอ้คนอื่นเฮ็ดบุญกฐินแต่ว่าคุณยายนี่สิไปเตรียมงานซอยเขา
เออสิไปเตรียมงานซอยเขาห่อขนมขนมจะได้ไปตื่นยังว่าบ่ทัน
ค่ะ
ค่ะ
ได้ห่อได้หยัง
เป็นจังไดก็คุณยายคือว่า
อืม
หึ
ผีเฮ็ดบุญยามนี้
เฮ็ดบุญงานแม่นเพิ่นก็เฮ็ดคือเฮาหั่นแหละกองกฐินเดือนสิบเอ็ดแล้วก็เฮ็ดคือกัน
กองกฐินนี่ที่คุณยายฝันนี่เป็นผีเฮ็ดบุญแม่นบ่
ผีบ่แม่นคนใด
ค่ะ
โอ้ เป็นผี
บ่จักเขาใดเขาบ่จัก
บ่จักเนาะผีเฮ็ดบุญกฐิน
อืม
บ่จักหน้าจักตาจักคนแม่นบ่ยาย
อืมบ่จักคนไหนบ่จัก
แต่ว่า
ผู้จักก็จักอยู่หักเล็กน้อยนะ
แต่ว่าพวกเพิ่นเฮ็ดบุญ
ผู้ที่จักนั่นเสียชีวิตไปแล้วล่ะบ่
บ่บ่ทันเสียสองสามคนบ่ทันเสีย
อืม
ค่ะ
มันจะเป็นจังได
หน้าตาเพิ่นก็คือเฮาเลยเนาะ
ผู้
อืมต่างๆก็คือกันกับเฮานั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ผู้ที่ไปร่วมบุญนี่ยังเป็นคนมีจักคนที่บ่ทันเสียชีวิต
อันสองเออสี่คนนี่แหละ
สี่คน
อืมสี่คนนี่แหละเขาจักกัน ซุ่มหันบ่โหแล้วซุ่มหันบ่โหหายพอคน
ค่ะ
เขาจะไปซอยเขาหั่นล่ะชวนกันอยู่
ค่ะ บ้านนี้หมู่บ้านเพิ่นคือหมู่บ้านเฮาบ่
คือกัน
คือกัน
เบียดเดียวกันปากใส่กันแซวสิ เว้ากันคือกันกับเฮาหั่น
อืม คือเจ้าก็เว้าโซเหลกันคือกัน
เออเซอเลยกันสิไปห่อขนมขนมหั่นนะ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าฝันดีขึ้นนี่เขาก็ฝันอีกได้ขึ้นนี่
ค่ะฝันว่าจั่งไดยาย
ค่ะ ฝันแนวใด
ฝันเห็นหนาม หนามน้องมึงได้เขาก็ไป ไปเขาว่าหนามนี่มาใสงามแท้เนาะหนามนี่เขาว่า
อืม
สิลงเขาก็บ่หันลง
ค่ะ
เขาก็ย่างน้ำแข็งมันเบิ่งหนามขึ้นนี่นี่ฝัน
น้ำ น้ำอยู่ไร่นาบ่ยายหรือน้
ค่ะ
หนามน้องหนามหองมันมีมันมีหวย
ำน้ำหนองห้อง
แบบหวยน้องก็ตายเนี่ย
โอ้เป็นห้วย
เออมันเป็นหวยน้ำก็ใสใสฟันขึ้นนี่นี่ตอนนี้
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
มันสิมีสามแบบไปจังนะ มันเหล็กนี่มันมีบนมีรางนะ
ค่ะ ค่ะ สามหยังคุณยาย
น้ำสามสิน้ำก็สามสิเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
คนก็ผู้เดียวข่อยนะ
คุณยายตีน้ำเป็นสามบ่ยาย
ข่อยผู้เดียวนะ ที่น้ำเป็นสาม
ค่ะ
อืม
คนเดียวเลยนะเป็นสี่
ผู้หญิงเนาะสามสี่
ข่อยผู้เดียวนะ สามสี่ข่อยผู้เดียวได้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสี่เนาะ
ค่ะ น้ำน้ำผู้หญิงก็เป็นสี่เนาะ
ค่ะ
เออน้ำอ่าน้ำก็เป็นสาม
ค่ะ
ฟันขึ้นเลยนี่อืม
ฝันเห็นน้ำใสหลายจนบ่กล้าลง
จนบกล้าลงมันงามมันใส
อืม
ค่ะ
เขาก็เลาะเวิงเขาว่าบ้างามเดี๋ยวจะมางาม
ค่ะ
จนแนมเห็น
บ่ลงเขา
ความหมายนี่
ดิน
ความหมายนี่บ่กล้าลงคิดว่า
บ่แล้วบ่กล้าลงของผู้เดียวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ขั้นหลายคนก็จะสิไปลงเบิ่งหอยเบิ่งอิหยังเบิ่งปลาเบิ่งอิหยังนะนี่ก็แนมลงซื่อๆแนมเบิ่งน้ำในห้วยหั่นนะมันก็ใสใสคือในก็ฝัน
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ มีปลามีหยังบ่
ปลาบ่
แนมเห็นบ่
บ่เห็นปลา
เห็นแต่น้ำ
บ่ เห็นแต่น้ำ
เห็น เห็นแต่น้ำ
อืมที่ว่าเห็นปลามันหมดหยังขึ้นก็บ่เห็น
อืม
ใส
หรือมัน
เห็นหอดดิน
ดินมันมันดินมันก็แนมเห็นอยู่เพราะมันใสเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ดินก็เห็นอยู่เขาฟันขึ้นฮะ
ใสผิดปกติเนาะ
อืม
ใสแห้ง
คิดว่าบ่อยากลงนี่ก็ความหมายว่าเอาไว้กินไว้หยังคือสิได้จังซี่บ่
เออแต่ว่ากินบ่ข่อยก็ลงผู้เดียวเนาะข่อยบ่ลงหัวเด้อ
คุณยาย
ค่ะ
เขาไปผู้เดียวเนาะ
ย้าน อืม
จักสิไปทางไหนไปเห็นน้ำเห็นไหน
ย้านน้ำบ่คุณยาย
น้ำข่อยก็บ่ย่านดอกน้ำฮะน้ำแม่โค้งยังข่อยลอย
อ๋อค่ะ
น้ำแม่โค้งข่อยอยู่ข่อยลอยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ข่อยลอยอาบน้ำข่อยม่วนนะยามเดือนสี่เดือนห้านะ
ค่ะ
ค่ะ
ยามนี่บ่หันลงแล้วมันขุ่นเด้เต็มตะฟัง
แต่ว่าผี ผีเฮ็ดบุญนี่ คนมีชีวิตอยู่สี่คน
สี่คน ชุ่มหันบ่ฮู้ไผชุ่มนี่สี่คนนี่สิไปซอยเขาหั่นนะ
สี่คนนี่เป็น
มันก็เป็นสี่
คนทางคุณยะทางคุณยายเด้เนาะเป็นคนสิไปซอยผีเฮ็ดงาน
อืม อืม เออจะไปซอยฝีแห่งงาน
ไปนำกันสี่คน
อืม
เออไปนำกันสิ
ผู้หญิงเบิด แม่นบ่ค่ะ
ผู้หญิงหมด
อืม
ถ้าให้คุณยายตีตัวนี้คุณยายสิตีตัวใดเป็นตัวใด
เห็นคนสี่คนบ่
ค่ะ คนสีคนไปซอยงานผีเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
สี่คนมันก็เฮ็ดจังได น้ำเนาะน้ำก็สาม คนก็สี่
ก็สามสี่เนาะ
สามสี่จังซี้
ค่ะ
มันเท่านั้นติเนาะบ่มีหลาย
น้ำก็สามคนก็สี่คนยังสี่บ่ยาย
มีแต่สามสี่ คนก็สี่คนมันก็เป็น อ่ามันก็เป็นเอ่อ <laughs> สี่ติ
ค่ะ
เป็นเป็นสามสี่จังซี้เนาะ
อ๋อ เป็นสามสี่คุณยาย
ข้อยก็แปลจั่งซั้นแหละจักสิแปลจักบ่จักแปลไป
ค่ะแต่ว่าอายุคุณยายก็สำคัญเนาะสิได้ไปเฮ็ดบุญ
แม่ อายุจักปีค่ะคุณยาย
เจ็ดสิบสาม
อย่างเจ็ดสิบสี่อยู่บ่
อย่างเจ็ดสิบสี่ออกมา
อ๋อ
ค่ะ
เจ็ดสาม
จากเจ็ดสี่
เออมันสิหมดปีแล้วเด้
ค่ะ อย่าง
มันสิ
ค่ะ
เขาเจ็ดสิบสี่
หมดปีแล้วมันสิ เข้าสี่
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดสิบสามอย่างเจ็ดสิบสี่
อืม
เอาไปตัดเลนเนาะคุณยายเนาะ
ฮะ
เอาไปตัดเลนเนาะ
อืม
กลับหน้ากลับหลังเอา
อืมกลับหน้ากลับหลังนั่นแหละ
อืม ค่ะอายุคุณยายก็
กลับเอา
เจ็ดสามอย่างเขาเจ็ดสี่
ข้อยว่าสิไปนอนก็ตายอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เขามาขายลอตเตอรี่
ค่ะคุณยายสิ
เขาจะจะจดให้
คุณยายสิไปซื้อไว้ลอตเตอรี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ข้อยไปบางหันข้อยไปซื้อลอตเตอรี่ไกลเตะกันนะข้อยไกลเตะกันข้อยบ่จักว่ามันสิมีเอ่อปลาหกมันบ่จักหกหันเขาสั่งข้อยเอาโต
อืม
หกสี่หันข้อยก็ได้เลยเด้
อืม
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ได้เลยนะบาทนี้เอาได้ทั้งบนทั้งล่างทั้ง <laughs> เขาก็ได้ทั้งละสาม
ค่ะ
ค่ะ
โตพุ่นแหละ
ค่ะความฝัน
ค่ะค่ะ
ท่านข้อยเอา
ของคุณยายก็มีซ้ำนี่เนาะ
อืมมีจังนี้แหล้วบ่บ่อันนั้นบ่อันนั้นบ่ยาว
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
สั้นๆนะ
แนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายคูณค่ะ ค่ะ คุณยายคูณนี่เพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าผีเพิ่นสิเฮ็ดบุญเนาะค่ะ คุณยายนี่เพิ่นก็ได้ไป ซอยงานเนาะค่ะ ไปร่วมงานเพิ่นว่าเนาะค่ะ ว่าสิไปเฮ็ด หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำซอยกันเพิ่นว่าค่ะ ค่ะเพิ่นก็ให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็สี่สามค่ะ สี่สามอายุของคุณยายคูณก็เจ็ดสิบสามย่างเข้าเจ็ดสิบสี่ค่ะ กะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮ่งเฮ่งปังปังๆ ไปกับความฝันของคุณยายคูณค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้ายังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะ มีแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่หมองใดเจคำก็สิ ไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ